กลับมาดูประเด็นเศรษฐกิจที่น่าสนใจในไทยกันหน่อย วันนี้จะพาไปเจาะภาพการเติบโตนะคะ ที่สะท้อนในเรื่องของการค้าปลีกภาคตะวันออกบ้างจากกำลังซื้อที่ชะลอตัวลงทำให้ผู้ประกอบธุรกิจในภาคตะวันออกตอนนี้เร่งอัดโปรโมชั่นลดราคาสินค้าถึงร้อยละ ห้าสิบ เพื่อผลักดันแล้วก็ช่วยในเรื่องของกำลังซื้อให้เติบโตขึ้นได้บ้างค่ะ คุณสุดชายสิงห์มโนค่ะ ท่านอุปนายกภาคตะวันออกสมาคมค้าปลีกค้าส่ง ท่านบอกว่าตอนนี้ภาพรวมกำลังซื้อภาคตะวันออก ยังพอไปได้เมื่อเทียบกับภาคอื่นๆ โดยเฉพาะระยอง พอมีกำลังซื้อในการจับจ่ายใช้สอยอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับซบเซามาก เพราะว่าเป็นพื้นที่อุตสาหกรรม เป็นแหล่งงาน คนยังยังจึงต้องกินต้องใช้กันนะคะแล้วร้านค้าก็มีการจัดโปรโมชั่นมาช่วยกระตุ้น ทำให้การซื้อสินค้าที่จำเป็นในชีวิตประจำวันก็ยังพอขายได้ค่ะ ยังไม่ซึมไปมากกว่านี้ แต่เพื่อว่าเป็นการกระตุ้นตลาดมากยิ่งขึ้น ทางผู้ประกอบการค้าปลีกค้าส่งไทยกว่า แปดสิบ ร้านค้าทั่วประเทศ จึงจะจัดโปรโมชั่นลดราคาสินค้าอุปโภคบริโภคพร้อมๆกัน ภายใต้ชื่อโครงการ Local Low Cost ในวันที่ หนึ่งถึงสิบ สิงหาคมนี้ นำสินค้ามาลดแลกแจกแถมลดราคาสูงสุดร้อยละ ห้าสิบ ขณะเดียวกันร้านค้าในสมาคมเองก็ยังจะรอเข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาลด้วยค่ะ ถ้าหากออกมาได้จริงภายในปลายปีนี้ก็จะถือว่าช่วยกระตุ้นกำลังซื้อในประเทศได้อีกแรงหนึ่ง อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้กระทรวงพาณิชย์ได้เชิญร้านค้าปลีกเข้าร่วมประชุมติดตามความคืบหน้าโครงการในด้านของขั้นตอนการใช้เงินทั้งร้านค้าย่อยและร้านค้าปลีกค้าส่งขนาดใหญ่ตามร้านค้าย่อยต่างๆ ถ้าถามไปนะคะบอกว่ายังมีความกังวลในเรื่องของการบริหารจัดการเงินทุนหมุนเวียน เพราะว่าเป็นการใช้จ่ายผ่านระบบเงินดิจิทัล ไม่เหมือนโครงการคนละครึ่งที่สามารถรับเงินได้ในทันทีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN สิบหก ค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดทุกรายการสด คลิปวิดีโอ และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ